ลุงบุญตา
งวดที่แล้ว
ดีทุกทุกท่านทุกคนเด้อ
สูตรคำนวณแม่นๆเนาะ
งวดที่แล้วเต็มเต็ม โต๊ด
สามตัวโต๊ดเลย
สองตัวโต๊ะสองตัวหน้า
สามตัวโต๊ด
สองตัวหน้าอีกโอ
ค่ะ เจ็ดแปดหกเนาะลุง
อืม
เอฟ ซี รอคอยเยอะนะครับลุงบุญตาให้ตามให้อีกแล้วงวดนี้นะครับ
อืม
เป็นยังไงลุงลุงบุญตาหลังจากทำคำนวณเลขแล้วฝันมีอะไรบ้างวันนี้
ก็ฝันดีอยู่นะ
ครับ
ฝันดีแล้ว งวดนี้จะ ให้งวดสุดท้ายแล้วก็จะพักไปสักระยะหนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ เอฟ ซี ก็เอาเลยเด้องวดนี้ฝันดีอยู่
ครับ
อ่าฝันได้ ได้ดีกว่างวดที่แล้ว
ครับผม
อืม
ฝันว่าจะได้ลุงเล่าความฝันก่อนนิดนึงก่อนบอกเลขเนาะ
เอาความฝันเอาไม่ต้องยาวหรอกความฝันก็คือ
ครับ
ก็จะฝันว่า ได้ว่ายน้ำแต่นอนหงายว่ายน้ำตีคู่กันมากับเพื่อนสองคนแล้วก็หงายไปหงายไป ว่ายว่ายนอนหงาย มันก็ไม่จมน้ำถ้าหงายนะถ้าถ้าคว่ำหน้าลงมันจะจมถ้าหงายมันก็จะฟูมันก็จะลอยอยู่นั้นก็
จ้ะ
ผลักน้ำไปก็เอาเรือมีเรือมาลองด้านด้านหลัง ทั้งสองคนก็ว่ายไปอันนี้คือไม่มันจะไม่จม อืมอันนี้อันนี้ก็คือฝันหนึ่ง
อืม
น่าจะได้ดีน่าจะถูกจะเข้าได้
น่าจะได้ดีอ่า ว่ายน้ำข้ามคลองได้ อ่าแล้ว ฝันอีก ฝันว่าเห็นป้าแหละแฟนลุง
ครับ
อืม
เขาไปหาแฟนเก่าเขา
อืม
ไม่ได้เก่า
ทีนี้ลุงไปเจอก็โมโหให้เขานั่นแหละคือศูนย์เนาะ
จ้ะ
เครียด
จ้ะ
จ้ะ
เครียด
เครียดให้เขาศูนย์ให้เขา
ศูนย์ศูนย์แห้งศูนย์หลาย
ศูนย์ให้
เออทำไมมายืนคุยกันตรงตลาด
จ้ะ
อ่า
อืม
อ๋อ
เออทำไม ต้องมา คุยกันให้เราเห็นประมาณนี้นะ
ครับผม
ก็เลยโมโหให้เขาอันนี้ก็คือฝันที่สอง
ของฝัน
อืม
อืมไม่ต้องไม่ต้องเอายาวนะเอากันแค่นี้
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ฝันว่าได้กินน้อยหนา
กิน
ฟัง
วัน
น้อยนะ
กินน้อยหนา
หนึ่งอ่าน้อยหนา บักเขียดบานเท่านะ
ครับน้อยนาก็ลูก
จ้ะ
บักเขียบบักเขียบ
กลมๆมีแล้ว
อืมบักเขียด
ลูกกระเบิด
อืม
บางเขียดคือลูกกลมๆเนาะ
อ่าแล้วก็
ครับ
ฝันเห็นไก่ตายอยู่ในถุงปุ๋ย
พุ่นแหละ
อืม
ไก่
ไก่
ไก่ตายอยู่ในถุงปุ๋ย
ไก่ แสดงว่าเก้ามา
อ่า
เก้าศูนย์
ไก่อ่าไก่ตายอยู่ในถุงปุ๋ย
ไก่ตายในถุงปุ๋ย
ไก่ตายอยู่ในถุง
ตายก็แม่นศูนย์แหละอีก
อ่าไก่ก็
อ่า ไก่ตายอยู่ในถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ย
มันเละมุย เก้าหนึ่ง
ครับทีนี้ต้องดูเลข
<chuckles>
อ่าประมาณ
ลุงที่ตัว
ไอ้
นี้แหละที่ฝันนะ
ไอ้อย่าเพิ่งตีไปก่อนลุงเนาะ
ก็ตีไปก่อนแล้ว
อ่า
ที่ไปก่อนเลย
ก็ตีก็ ไก่ตาย
ไก่กี่ตัว
ไก่ตัวเดียว
ไก่กี่ไก่ตัวเดียวเนี่ย
ไก่ตัวเดียว
ไก่ตัวเดียวแล้วมันอยู่ในถุงปุ๋ย
ไก่ตัวเดียว อืมไก่ตัวเดียวนะคะ
แต่เลขหลักลงอยู่แล้วเนาะสี่ตัวไม่เคยหลุดด้วย
โอ้อยู่ใน
อืม
อยู่ในถุงนี้
เออ
อยู่ในถุงเลยไม่หลุดไปไหนเลยตายอยู่ในถุงอืม
ตายอยู่ในนั่นเนี่ย
ครับ
แล้วลุงจะ ตีให้เลยเนาะ
จ้ะ
ตีเลยลุงตี
แล้ว
แต่ว่า
ตี
แล้ว
เอฟ ซี ก็ตีไปพร้อมๆกัน
อ่าตี
อืมแล้วแล้วสี่ตัวลุงแล้วลุง
ว่ามันจะตรง
สี่ตัวลุงมาก่อนก็ได้
ตรงจะเอาเอาเลยก็จะ
สี่ตัวเอาเอาสี่ตัวมาแน่ให้เขาดูก่อนเดี๋ยวนี้แล้วก็จับคู่
เอาสี่ตัวมาก่อนก็ได้แล้วค่อย เดี๋ยวลุงจับคู่ให้เอาสี่ตัว
ว่าสี่ตัวลุงมาแน่อยู่แล้วถ้าไม่มีสี่ตัวนี้อืมนั่นแหละขอ
สี่ตัวนี่มันไม่พลาดอยู่แล้ว
สี่ตัวลุงไม่เคยพลาด
ดูสี่ตัวแล้ว แล้วสี่ตัวแล้วประกบ ฝันจับคู่
หกบนหลักอะไรนะหลักแปดใช่ไหมหลักสิบ
ครับ
แปดหลักสิบ
มีตัวอื่นมันก็ไม่ถูกมันต้องมีสี่ตัวนี้ต้อง ต้องมาอยู่แล้ว
จ้ะ
แล้วลุงจะจับ
มีสี่ตัวนี้มีมีห้ามีเออมีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์เนาะ
เลข มันจะเน้นๆแบบนี้อันนี้บน
ครับ
เน้นๆบนหกล่าง
อืม
หกอยู่นี่ก็
จ้ะ
หกบนหกล่างเนาะ
ถ้าเก้าศูนย์ก็เหมือนกับฝันเลยไม่น่าเกลียดนะลุง
จ้ะ
เออก็จะตีอยู่เดี๋ยวจะเขียนใน เอฟ ซีอยู่เนาะ
อ่า
เดี๋ยวจับคู่ให้นะลุงเนาะ
เดี๋ยวจะจับคู่ให้
จับแต่งงานให้
อ่าจับแต่งงาน
ว่า
งานให้งวดวันที่
จะ
จับ
สิบหก
อันไหน
แต่งตัว อืม
จะไล่ไปตามนี่เลยนะ
จ้ะ
แล้วก็ แต่ฝันนี่มันจะต่างหากนะ
จ้ะ
ฝันมันจะเป็นตัวนี้ ฝันจะเป็นหนึ่งเก้า ศูนย์
อืม
เก้าศูนย์
เก้าเป็นหกก็ได้นะ
เป็นเลขเจ็ดใช่ไหมมันคล้ายๆเลขเจ็ดอ่ะ
จ้ะ
เรือมันจะโค้งแบบนี้ มันจะเป็นเจ็ดเจ็ด ว่านี้มันไม่มีกับสูตรใช่ไหมมันเป็นเลขฝันใช่ไหม
จ้ะ
อ่าแล้วตัวนี้ก็เป็นเลขมากับสูตรสูตรสามชุดนี้มาสูตร
จ้ะ
ที่นี่เราจะตัด ออกเอาอยู่ที่ชอบหลัก
ครับชอบหลักเลย
อ่าเอาเอาหลักเลยเหมือนกับงวด
ทุกคน
ชุดบนเนี่ย ถ้าล่างเราจะเอาสี่ตัวเหมือนกัน เก้านี่ยืนอยู่หลักสิบหลักสิบ
อืม
อืมเก้าหลักสิบ
หลักสิบแล้ว
เก้าหลักสิบ เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้แหละมาใส่
ค่ะ
ตัวที่เหลืออยู่
ใช่เอาตัวที่เหลือเนี่ย
เอาเลขเลขสูตรสี่ตัวมาแน่มาใส่
เอาเลขสูตรนี่แหละมาใส่
อืม
เอาสี่ตัวมาใส่กับเก้า
เอาห้าก่อน
อืม
เอาสี่ก่อน
สี่
เอาศูนย์นี่มันก็มีเหมือนกันใช่ไหมอ่ามันก็มีเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้ ต้องเอาเจ็ดมาใส่
อืม
อืม
เอาเลขฝันนี่คือเจ็ดเรืออ่า อ่าเรือเนาะอืมเลขเรือเอามาใส่กับเก้า
เลขเรือ
นี่สูตรนี้จะ ส่วนมากมันจะอยู่ล่าง
จ้ะ
อยู่ล่าง
อืม นี่จะเป็นสามตัวบนสองตัวล่าง
อืม
อืม
สามตัวบนสองตัวล่าง
ถ้าวงกลมให้ถ้าลุงจะเอาเม็ดเดียวมาให้ชอบตัวไหนที่สุด
เอาชอบใช่ไหม
ครับชอบสุดของลุงตาคิดว่าน่าจะมาเลย
อืม สำหรับคนมีงบน้อย
เขียนว่างๆงบน้อย
อืม
เขียนให้ตรงกลางตอนนั้นเลยข้างล่างเลย
งบน้อยเน้นเน้นเนื้อเนื้อ
เอาวงมานี้
ครับ
ที่ลุงลุงเน้นให้วงกลมให้เนาะ
ใช่
จ้ะ
ส่วนส่วนสองตัวนี่สองตัวนี่น่าจะมาตัวนี้
อืม
อืม
ครับบางที เอฟ ซี อาจจะชอบอย่างอื่นไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ใคร
จ้ะ
ไม่เป็นไร
ชอบ วงกลม
แต่มันจะมีตัวรองเนอะ
กันไว้
ตัวกันเนี่ยตัวรองนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลย
จ้ะ
อืม
ตัวรอง
วงกลมด้วย
จ้ะ
ตัวกันไว้
ตัวกลาง
ตัวกันเพราะเราก็ดึงออกจากนี่ตัวตัวที่
ตัวกันนะครับ
กันมา ส่วนชอบมากงบน้อยก็เอาสามตัวนี้แล้วก็สองตัวนี้
จ้ะ
อืม
แต่ไม่อยากให้ตัดนะลุงเนาะเผื่อมัน
สำหรับคนงบน้อย
ก็ก็
มา
นะคะ
ตามใจ
อืม
นี่คือหลักเก้าอยู่แล้วหลักสิบ
ครับ
เราเอาสูตรคำนวณไว้หลักหน่วยนะ
ครับ
จ้ะ
อืม มันจะมีเก้ามีห้ามีสี่มีศูนย์
คำนวณอืม
ไม่ตัง
ไม่ได้ต่างนี่ต้องมีสี่ตัวนี้
อืมสี่ตัว
งวดสุดท้ายแล้วงวดนี้
อืม
คือจะพัก
ลุงจะให้งวดสุดท้าย
แต่ว่าก็
อ๋องวดสุดท้ายของลุงนะคะ
ไม่รู้ว่า
จะพักก่อนเนาะ
กี่งวด
ถึงจะปล่อยอีก
กี่วันกี่เดือนถึงจะปล่อยแล้วแต่
ถึงจะปล่อย
แล้วแต่
จะพิจารณาว่าเราพักผ่อนพอไหม
อ่า
จ้ะ
อืม
เหมือนกับนักมวยต่อยมา
หลาย
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆต่อยมา
เรื่อย
ก็ต้องมีเวลาพัก
จ้ะ
พักบ้าง
ๆใช่ใช่ใช่
ก็เอฟ
ครับก็ต้อง
ซี ก็ดู
อ่าเอฟ
ก็
ซีก็แคป
ติดตามทางช่อง
ส
หน้าจอไว้นะคะอ่าชอบก็แล้วกด
หลายช่องเนาะ เพื่อ
สรุปตัวเลขลุงบุญตาเนาะ
กดติดตามนะคะเพจแม่นิดดวงเฮงช่องยูทูบแม่นิดดวง
สี่ตัวมาแน่ก็ มีสี่มีห้ามีเก้ามีศูนย์เนาะสี่ห้าคือ
เฮงนะคะ
สี่ห้า
บน ก็เก้ากับศูนย์เป็น
ครับ
เก้าเก้า
ล่าง
อืม
สี่ห้านะครับวงกลมให้แล้วก็
เก้าสี่ห้าลุงบุญตาจับคู่ให้เน้นๆ
เน้น เน้น
แต่
อืม
เก้าสี่ห้า
จับ
ครับ
สามตัวมี
แล้วก็
สี่ชุดเนาะสี่ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด
อ่าสี่ชุด
อย่าลืมเลขการที่วงกลมหนึ่ง
เพจเก่านะคะให้
สี่ก็ดู
เอฟซี
ให้ดูเอฟ
ได้ดูกันนะคะ
ซีเก่านะครับเพราะว่ามีหลักฐานอยู่นะครับ
อืม
เอฟ ซี ว่าเดี๋ยว ครับทุกคนครับ
ดูเลยเด้องวดที่แล้ว
นะครับในงวดที่แล้วผมมาเยอะนะครับประมาณนี้นะครับ
อันนี้สำนีแหละงวดที่แล้ว
อืม งวดที่แล้วสี่ตัวมาแน่ก็
นี่งวดที่แล้วครับที่ลุงให้ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์หก แต่สี่
หกล่าง
นี่
สี่ตัวก็มา
หกล่าง
หกล่างแล้วหกหลักหน่วยด้วยนี่นะ
อืม
หกที่ว่าอยู่หลักหน่วยเลยเก้าหลักหน่วยหกหลักหน่วยหนึ่งหลักหน่วยศูนย์หลักหน่วยเราไล่เลย
อืม
จ้ะ
อ่าแล้วก็อ่า ส่วน หลักสิบนี่คือดึงแปดมาเลย
ครับ
ครับ
ก็แปดเจ็ดใช่ไหม
อืมมันก็เข้าสามตัวโต๊ดเลยนะ
ดึงหลักเลย สองตัวนี้ก็ถ้าตัดเอามันก็ได้
สลับ
แต่ตัวนี้มันได้โต๊ะเจ็ดแปดหก
อืม
เจ็ดแปดหกห้าแปดหกนี่ก็เต็ม
อืม
อืม
เต็ม
ค่ะ
จ้ะ
เลยครับ
เจ็ดแปด
อ่า
ถ้าคนเล่นเป็นเนาะค่ะ
ลงมาเลยถ้าลง
จ้ะ
ใช่นี่เจ็ดแปดเจ็ดแปดอย่างเงี้ย
เต็มเต็มเลยครับ
เจ็ดแปดยาวเลย